ทาซานดีกับคุณมากนะคุณไปเยี่ยมเขาหน่อยไม่ได้เหรอ
เฮ้ย
ผู้หญิงก็แบบนี้นะเห็นเขาง้อหน่อยก็ทำเล่นตัว
เฮ้ยน้ำมันหมดละ
น้ำมันหมดยังเติมได้นะกำลังใจคนก็เหมือนกันน่ะ ถ้าคุณไปจะทำให้เขามีกำลังใจขึ้น
เชิญตามสบายครับ
หรือไม่งั้นก็ดีใจจนช็อกตายไปเลย
ไม่หรอกนะถึงเขาช็อกคุณก็รักษาได้
อะไรนะฉันต้องเป็นหมออีกเหรอ
คุยเรื่องอะไรกันอยู่นะครับ มองอะไรถามหน่อยไม่ได้เหรอก็อยากรู้อ่ะ ที่นี่สอดรู้ coffee shop นะครับสอดรู้ สอดรู้
อะไรสองที่นะ
สองที่เชิญทางนี้เลยครับ ก็นั่งแล้วนี่หว่า
อย่าว่าแต่ทาซานเลยแม้แต่คุณน่ะฉันก็ไม่สนใจด้วย
ผมก็ไม่อยากให้คุณสนใจสักหน่อย
เออเออคุณครับกรุณานั่งอย่าโยกได้ไหมครับคนข้างหลังก็กระเทือนนะครับ
อืม
คุณครับคนข้างหลังจำเป็นต้องโยกอย่าถือสาเลยนะครับ
อ๋อได้ไม่เป็นไร
โอเค อืม อืม
ดูท่าทางก็สิ
อืม
นั่งอย่างกับกุ้ยพ่อแม่ไม่เคยสอนเลยยังไงถ้าทำเป็นมีน้ำใจมาพูดแทนเพื่อน
อ้าวนี่ละเพื่อนซีละ
นี่แต่ฉันชอบซีซัวคุณชอบมะ
ซีซัวเหรอ ตาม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 
บ้าพอหรือยังล่ะ
นี่คุณจะไปเยี่ยมเขาไหมเนี่ย
ฉันไม่ใช่เพื่อนเขานี่
แล้วผู้ชายเมื่อกี้เป็นใครอ่ะ
เขาเป็นแฟนฉันเอง
โอ้ทำไมดุจังเลยรูปร่างก็น่ากลัว
เขาเป็นนักเพาะกายที่ศูนย์ของฉัน
ว่าไงนะคุณไม่ใช่พยาบาลหรอกเหรอ
ฉันจะเป็นยังไงก็ช่างคนอื่นไม่ต้องมายุ่ง
แล้วจะผมพูดเขายังไงล่ะ
คุณจะพูดยังไงก็เรื่องของคุณ
ผมพูดจริงนะร็อกกี้แฟนคุณเนี่ยถ้าทำเป็นคนสุดห้าวเลยฮะ
นี่เขาไม่เรียกคุณซะหน่อย
คุณอธิบายเขาฟังสิ
หลายวันนี้ฉันสับสนมากเลยล่ะค่ะ ความจริงแค่คุณไม่เล่าเหมือนเขาเท่านั้นเนี่ย ไม่งั้น คุณก็น่าสนใจเหมือนกัน
บอกแล้วอย่ามาสนใจผม
ใครบอกว่าจะสนใจคุณล่ะอยากไปไกลๆด้วยซ้ำอ่ะ
ผมไม่อยากให้คุณมีเรื่องเลยนะครับ
ก็ได้ก็ได้ฉันจะตามคุณไปเยี่ยมเขานี่ผลเป็นไงคุณต้องรับผิดชอบนะ
รับก็รับสิเฮ้ยบอยเช็คบิลแล้ว
อ๋อเช็คบิลเลยครับ
ไปรอที่หน้าประตูนะฉันจะเข้าห้องน้ำ
นี่คุณกลับไปก่อนนะผมต้องไปซ้อมอีก คืนนี้ผมกลับดึก
เออเช็คบิลใช่ไหมครับ
อ้าว ยังไม่ได้สั่งอะไรกินเลยใครบอกเช็คบิล
อ๋อผมเข้าใจผิดเองเหรอครับ
เออ
คุณครับเช็คบิลใช่ไหมครับเสื้อดำ
ความจริงร็อกกี้ก็ไม่ใช่คนเลวแล้วค่ะ
เนี่ยเขาตามมาอีกแล้ว
ฮะ ตายแล้วรีบไปหลบเร็ว
อืม อยากรู้อยากเห็นจะโอ๊บละโอ๊บอ๋อ
อะไรเนี่ยโอ้
โอ้
สอดรู้เขาพิชอบได้แย่จัง
เฮ้ย
อยู่นี่ก่อนนะอย่าเพิ่งออกมาล่ะ
อยู่นั่นเอง อ่าหวานใจ
ฮะ
เฮ้ยหยุดนะ เจอโตจนได้บอยหยุดพูดถึงเรื่องไงวะไอ้บัดซบหยุดเดี๋ยวนี้
เฮ้ยนี่ร็อกกี้อย่าทำบ้าๆนะ
เฮ้ย
ฉันบอกให้หยุดเดี๋ยวนี้นะ
เฮ้ยที่รักฉันจะให้เธอดูความแข็งแรงของฉันนั่งดูบนนี้นะจ๊ะ
รีบไปเร็วๆสิ
ฉันจะชำแหละมันให้ดู เฮ้ย อย่าเกะกะนะนี่ที่รักยืนที่นี่ดูตรงนี้อย่ากระพริบตา มา
เดี๋ยว
เอาเฮ้ยหลีกไปสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเออเรารู้จักกัน
โอ้ยอย่ามากัดโอ้
จะชกไป
ยกัดทำไมหลีกไปสิหลีกไป
แล้วทำไมคุณช่วยผมด้วยอ่ะฮะ
หลีกไปสิอย่าเกะกะหลีกไปเฮ้ยบอกหลีกไปโอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
คุณรีบไปเร็วเข้าสิฉันจะขวางเขาไว้
เฮ้ยอย่า
เฮ้ยคุณทำแบบนี้นะ
ไปก่อนสิ
ผมก็เสียศักดิ์ศรีสิคุณผู้หญิงไม่ยอมหรอกผมไม่ยอมหนีหรอก
รีบไปเร็วเข้า
โอ้ย
เร็วสิ
โอ้ยโอ้ยข้อแข็งเว้ย โอ้ย
แข็งแรงล่ำบึกเออ
คุณชนะตังทอน
อืมอ่ะไม่ต้อง
ขอบคุณ
ฝากแฟนที่ ฝากโทรศัพท์ด้วยเอาถือว่า
เลิกบ้าได้แล้วนะ
เยี่ย
เดี๋ยวนะไอ้ อะไรวะ นี่บ้าโลกผีเข้ากันแน่วะ
เอาไม่ถูกเหรอ
เฮ้ย
อะไรกัน
ฉันรู้จักแกสักหน่อยอ่ะ
นี่ใครบอกรู้จักแล้ววะเฮ้ย
ทำไมนานนะคะ
อ๋อ
นี่ออกมาทำรับล่อๆไม่ได้เช็คบิลหรือยังไงฮะ
เช็คแล้ว
ไม่ใช่เสื้อคุณนี่เช็คมาจากไหนอะ
อะไรนะเช็คอะไรอ่ะฮะ
ทำเป็นไขสือ โอ้โห รถสวยจังเลย นี่ไปเอาของลูกค้าคนไหนมาขับล่ะอืม ไม่เลวนี่รถหมอหรือรถทนายอะ
คุณจะไปไหนฮะ
ออกรถทนา โอ้ยหนังแท้ซะด้วย
ไอ้ขวางแหละ
เดี๋ยวเฮ้ยแม่จับตัวฉันเหรอ
เฮ้ยหลง
พี่ชายเดี๋ยว พี่คุณตัวอย่างของผมมาเนี่ย
ไม่เกี่ยวนะหาเรื่องเองอ่ะ
เยี่ยม
อืม นี่ฉันรู้จักแกจริงๆนะ
เดี๋ยวก็รู้
ไม่รู้เรื่องอ่ะ
เรามาเสิร์ฟเสิร์ฟกันหน่อยหวานมันอร่อยเปรี้ยวเค็มอย่างไรอ่ะ
ให้พอแล้วนะ
ไม่พอ เอาอีกเอาอีก เสิร์ฟเสิร์ฟกันหน่อยเสิร์ฟเสิร์ฟโอ้โหพี่พอเออเป็นมวยดีว่า เอาเฮ้ยเฮ้ยยืนหน่อยเอาเฮ้ย
เก็บไว้
ไอ้โมโหแล้ว
โอ้ยเกลี้ยงเลย
จำไว้อย่าขวางทางตีนเฮ้ยมึงมา
เก็บไว้ก่อนขาดทุนนิดหน่อยก็ยังดี
อย่าหลงโอ้ยตีศอกกูเลยเฮ้ยมึง
เฮ้ยไอ้กูจะพอได้ยังไง
โอ้ย
หือสู้ฉันไม่เกรงใจนะ
ไม่พอเอาอีกเอาโอ้ยโดนอีกแล้ว โอ้ยโอ้ยดังโอ้ย
เอาอย่าไม่
ให้ก่อน
เลิกสู้ทีได้ไหมนี่นะโอ้โห
นี่นะของพังหมดใครเป็นคนจ่ายเนี่ย
ไม่เชื่อ
ไปแพ้จ่ายไป
ห่วงเขาเลย
โอ้โห
โอ้ยนี่
โอ้ยโอ้ย
ยอมเลยคนอย่างนั้นแหละนี่มันมีเงินเยอะ
พูดได้กันมีเงินใช่เปล่า
ไม่มีเลย